I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่พอล โรบินสันแดนลิเวอร์พูลครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับติอาโก อัลคันทาราโดยด่วนและอย่าปล่อยให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับจินี่วาเนดุมพอล โรบินสันครับอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษก็ได้ออกโรงชี้แนะให้ลิเวอร์พูลรีบต่อสัญญาฉบับใหม่กับติอาโก อัลคันทารากองกลางระดับโลกชาวสเปนโดยด่วนหลังจากที่ณตอนนี้ติอาโกเหลือสัญญาอยู่กับทางลิเวอร์พูลอีกเพียงแค่สองปีเท่านั้นพร้อมชี้ว่านี่เป็นเวลาที่เหมาะสมแล้วนะครับที่ลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นขยายสัญญาฉบับใหม่ให้กับติอาโก อัลคันทาราเพราะหากทิ้งไว้นานแล้วแล้วก็ตัวของเขาก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์เดียวกันกับกรณีของเจนี่ วาเนดุมที่ย้ายออกจากทีมไปทั้งที่ตัวของเขานั้นเป็นนักเตะแกนกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดนะครับโดยพอล โรบินสันได้พูดเรื่องนี้ผ่านทางฟุตบอลอินไซเดอร์โดยเขาระบุว่าผมมองว่าณตอนนี้นักเตะที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลก็คือติอาโก อัลคันทาราเขาเป็นนักเตะกองกลางที่ทีมจะขาดไปไม่ได้เพราะเมื่อไรก็ตามที่ลิเวอร์พูลขาดเขาไปแล้วนั้นผลงานของลิเวอร์พูลก็จะ drop ลงไปในทันทีเขาเป็นเหมือนกับเครื่องยนต์ของลิเวอร์พูลดังนั้นทางลิเวอร์พูลก็จำเป็นที่จะต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาโดยด่วนและไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าตอนนี้เขาอายุกี่ปีแล้วและผมก็บอกว่าติอาโก้ยังสามารถเล่นฟุตบอลระดับสูงได้อีกนานหลายปีอย่างแน่นอนนะครับเขาอยู่กับลิเวอร์พูลมาแล้วสองปีและสัญญาของเขาก็กำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ และตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วที่ลิเวอร์พูลจะทำการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ให้กับติอาโก้ อัลคันทาราและผูกมัดให้เขาอยู่กับทีมในระยะยาวโดยผมมองว่าอย่างน้อยเขาก็ควรได้รับสัญญาเพิ่มเติมอีกสองปีและแขวนสตั๊ดไปกับลิเวอร์พูลไปเลยตอนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากของลิเวอร์พูลที่พวกเขาจำเป็นจะต้องรักษาติอาโก้ อัลคันทาราให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้นานที่สุดและลิเวอร์พูลก็ไม่ควรที่จะปล่อยเรื่องนี้ให้เนิ่นนานจนเกินไปเพราะมันเสี่ยงที่จะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกับกรณีของเจนี่ วาเนดุมที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเก็บรักษาเขาเอาไว้กับทีมต่อไปแต่พวกเขาก็ชะล่าใจจนเกินไปและไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับกองกลางชาวฮอลแลนด์รายนี้ทั้งๆที่ตอนนั้นไวเนดุมก็เปรียบเสมือนนักเตะตัวขับเคลื่อนเกมของลิเวอร์พูลแต่สุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็ต่อสัญญากับไวเนดุมไม่สำเร็จนะครับและตัวของนักเตะก็เลยย้ายจากลิเวอร์พูลไปแบบฟรีค่าตัวซึ่งผมก็ไม่อยากให้เกิดกรณีแบบนั้นกับติอาโก อัลคันทาราโดยก่อนหน้านี้ทางด้านของติอาโก อัลคันทาราก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง ที เอ็น ที Sport ไว้ว่าเขามีความสุขมากๆกับการค้าแข้งที่ลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลก็เป็นทีมของผมลิเวอร์พูลไม่ใช่แค่สโมสรฟุตบอลแต่แฟนบอลทุกคนก็คือลิเวอร์พูลตอนนี้ครอบครัวของผมอยู่ที่นี่และทุกคนก็รักลิเวอร์พูลและผมก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของสโมสรแห่งนี้และจากคำพูดนี้เองนะครับทำให้พอล โรบินสันเชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางติอาโก อัลคันทาราเชื่อได้ว่าติอาโก อัลคันทารานั้นนะครับจะไม่มีความลังเลและจะตกลงต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลในทันทีและตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผู้บริหารของลิเวอร์พูลได้คุยเรื่องนี้กันหรือยังแต่ผมก็ยืนยันว่าอยากเห็นติอาโกอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลจนแขวนสตั๊ดที่แอนฟิลด์นะครับ ลิเวอร์พูลมีแผนเด็ดเตรียมส่งนาบีเกต้าคืนอาบาไลซิกเพื่อแลกตัวกับคลาดไลเมอร์แผนดีขยี้ใจสโมสรลิเวอร์พูลของเราก็ตกเป็นข่าวกำลังเตรียมที่จะกลับไปให้ความสนใจในคลาดไลเมอร์กองกลางตัวเก่งจากสโมสรอาบาไลซิกและพร้อมที่จะกลับไปไล่ล่าตัวกองกลางรายนี้อีกครั้งในช่วงตลาดมกราคมนี้และจากในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเกือบที่จะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้แล้วแต่ถูกตอบปฏิเสธในนาทีสุดท้ายโดยให้เหตุผลว่ามีเวลาตัดสินใจอนาคตของตัวเองน้อยจนเกินไป โดยล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวว่าลิเวอร์พูลเตรียมที่จะส่งนาบีเกต้าเป็นข้อเสนอแลกเปลี่ยนตัวกับคอนราดไลเมอร์แบบหนึ่งต่อหนึ่งหลังจากที่ณตอนนี้คอนราดไลเมอร์เหลือสัญญากับทางอาบาเลซิกไม่ถึงปีแล้วและสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่เจ้าตัวนั้นได้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นไปแล้ว และคาดการณ์กันว่าทางอาบาเลซิกคงจะไม่มีทางรั้งตัวคอนราดไลเมอร์ให้อยู่กับทีมต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะครับและก็เสนอการแลกเปลี่ยนตัวกับนาบีเกต้านั้นก็น่าจะเป็นข้อเสนอที่ทางอาบาเลซิกอาจจะตกลงยอมรับเงื่อนไขดังกล่าวนี้ได้ โดยก่อนหน้านี้เมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นมีรายงานมาว่าทางอาบาเลซิกก็ได้แสดงความสนใจในตัวของกองกลางทีมชาติกินีรายนี้เช่นเดียวกันเป็นอย่างมากและพร้อมที่จะดึงตัวกลับคืนสู่ถิ่นเก่าเช่นเดียวกันแต่ดูเหมือนว่าการเจรจาในตอนนั้นไม่ประสบความสำเร็จจนทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นซึ่งทางลิเวอร์พูลก็เชื่อว่าทางอาบาเลซิกน่าจะกลับมาดึงตัวและเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับนาบีเกต้าในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้อย่างแน่นอนดังนั้นทางลิเวอร์พูลก็มองว่าถ้าเป็นไปได้แล้วนั้นทำไมทั้งสองสโมสรไม่ทำการแลกตัวนักเตะกันไปเลยซึ่งนั่นจะทำให้ทั้งสองฝ่ายทั้งสองสโมสรได้รับผลประโยชน์ร่วมกันโดยทางด้านจูเลียนวอร์ดนะครับผู้อำนวยการกีฬาของลิเวอร์พูลก็เคยออกมายืนยันแล้วว่าตัวของเขานั้นได้รับการมอบหมายจากเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลให้ดึงตัวคอนราดไรเมอร์เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงท้ายตลาดการซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ณตอนนั้นทางอาบาลิซิกยืนยันว่าจะยอมขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมให้กับลิเวอร์พูลถ้าหากได้รับข้อเสนอที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งทางลิเวอร์พูลก็มองว่าเป็นราคาที่แพงจนเกินไปสำหรับนักเตะที่เหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกไม่ถึงปีดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าจูเลียนวอร์ดน่าจะเตรียมแผนการการคว้าตัวคอนราดไรเมอร์เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและเชื่อได้ว่าข้อเสนอแลกเปลี่ยนตัวระหว่างคอนราดไลเมอร์กับนาบีเกต้านั้นนะครับจะเป็นข้อเสนอที่มีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ดีลนี้ประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันดังนั้นต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการลิเวอร์พูลจะใช้แผนไหนในการชิวตัวคอนราดไลเมอร์เข้าสู่ทีมนะฮะ เอาสถิติมายืนยันลิเวอร์พูลเอโคนะครับได้ชี้ว่าณตอนนี้ล่าสุดคอสตาสมิกาสกลายเป็นแบ็กซ้ายที่ดีกว่าแอนดรูโรเบร์ตสันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับศึกระหว่างการแย่งชิงตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของลิเวอร์พูลเข้มข้นขึ้นแล้วนะครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลเอโคนะครับซึ่งเป็นสื่อท้องถิ่นของเมืองลิเวอร์พูลได้ออกมาตีข่าวว่าจนถึงณตอนนี้คอสตาสมิกาสมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสี่สี่ โอกาสการยิงประตูใน เก้าสิบ นาทีซึ่งมากกว่าเกือบสองเท่าของโรเบร์ตสันซึ่งสร้างค่าเฉลี่ยนี้ขึ้นอยู่ สองจุ จุดสี่สี่ สำหรับโอกาสในการยิงประตูต่อ เก้าสิบ นาทีนะครับเรียกได้ว่าชี้ให้เห็นชัดเจนว่าณตอนนี้คอสตาสซิมิกาสกลายเป็นแบ็กซ้ายที่ดีกว่าแอนดรูโรเบอร์สันไปแล้วในขณะเดียวกันนะครับคอสตาสซิมิกาสก็มีค่าเฉลี่ย หนึ่งจุดสามสี่ ต่อการดำเนินการสร้างโอกาสในการทำประตูต่อ เก้าสิบ นาทีในฤดูกาลนี้ซึ่งสูงกว่าตัวเลขค่าเฉลี่ย ศูนย์จุดสองสอง ที่โรเบอร์สันทำเอาไว้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าการครอสลูกเปิดทางด้านข้างทางด้านซ้ายของคอสตาสซิมิกาสมีความน่ากลัวกว่าโรเบอร์สันนั่นเองและนี่น่าจะเป็นครั้งแรกในอาชีพการค้าแข้งของโรเบอร์สันที่ตำแหน่งของเขาภายในทีมลิเวอร์พูลถูกท้าทายจากคอสตาสซิมิกาสซึ่งก็ได้รับความกดดันเป็นอย่างมากและณตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าการแย่งชิงตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของลิเวอร์พูลเข้มข้นขึ้นมากเลยทีเดียวโดยสำหรับแอนดี้โรเบอร์สันนะครับก็พร้อมที่จะลงสนามกับลิเวอร์พูลแล้วเนื่องจากหายจากการบาดเจ็บและนัดที่จะแข่งขันกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนในวันที่หนึ่งตุลาคมนั้นหลังจากที่หายจากการบาดเจ็บมาแต่ก็ไม่ได้รับประกันนะครับว่าแอนดี้โรเบอร์สันจะได้เป็นผู้เล่นตัวจริงได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงก่อนเกมคอสตาสซิมิกาสหรือไม่เรียกได้ว่าการแย่งตำแหน่งแบ็กซ้ายตัวจริงของลิเวอร์พูลเข้มข้นจริงๆนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูติดตามนะครับว่าโรเบอร์สันจะเรียกฟอร์มเก่งๆกลับมาได้ไหมนะครับส่วนคอสตาสซิมิกาสนะครับก็เรียกว่าแรงขึ้นมานะครับก็ต่อสู้กันอย่างเมามันนะครับตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับส่วนแบ็กขวานะครับยังไม่มีใครมาต่อสู้กับเทนส์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้เลยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ